ผมคิดมาเสมอว่าถ้าเราสามารถมองเห็นเชื้อโรคที่อยู่รอบตัวเราได้ ทุกคนจะระวังตัวมากขึ้น และจะป่วยกันน้อยลง โชคไม่ดีมันยังเป็นไปไม่ได้ ผมจึงทำสิ่งที่ผมทำได้ก็คือทำการทดลองในชั้นเรียนประถมสามวันหนึ่ง ผมใช้ผงที่ชื่อว่าโกเจิม ซึ่งจะเหมือนกับเชื้อโรคจริงๆ คือเมื่ออยู่บนมือเราจะมองไม่เห็น แต่จุดที่ไม่เหมือนก็คือ ถ้าใช้แสงสีดำส่อง เราจะสามารถมองเห็นมันได้ มันยังสามารถส่งผ่านต่อไปยังทุกสิ่งที่คุณสัมผัสทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าเชื้อโรคแพร่ไปได้อย่างไร ก่อนที่เด็กๆจะเข้ามา ผมพยายามตรวจสอบดูทุกจุดว่ามีที่ใดที่แสงสีดำเจอจุดบ้าง แล้วก็ถึงเวลา แน่นอนว่าเด็กๆไม่รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไร เราทำให้ครูสัมผัสกับผงเรืองแสง แล้วให้เธอสุ่มจับมือกับเด็กสามคน แต่ไม่สัมผัสกับเด็กที่เหลือ หลังจากนั้นพวกเด็กก็ทำกิจกรรมเหมือนวันปกติ ตอนพักผมสุ่มเลือกเด็กมาคนหนึ่ง เด็กคนนั้นยอมให้ผมเอาผงเรืองแสงทามือ สองชั่วโมงต่อมา เวลาพักเที่ยงผมก็ตรวจผล โปรดจำไว้ว่ามีแต่ครูกับนักเรียนหนึ่งคนเท่านั้นที่มีผงติดมือ และเนื่องจากไฟฉายของผมสามารถส่องไปได้แค่ทีละจุด ผมจึงใช้ Photoshop แต่งภาพถึงจุดต่างๆที่มีผงเรืองแสงไปติดอยู่ รวมถึงที่ไปติดอยู่บนตัวเด็กด้วย โอ้ ตรงนี้มีเชื้อเยอะเลย นี่ไง ผมรู้ว่าเด็กที่เหลือล้างมือกันบ่อยมาก นี่คือโต๊ะของเด็กที่ติดเชื้อ มันแย่มากที่เชื้อโรคสามารถมีชีวิตอยู่บนสิ่งแห้งๆแข็งๆแบบนี้ได้นานถึง เก้า วัน คุณคงเห็นแล้วว่ามันจะเป็นแค่ไหนที่ต้องทำความสะอาดสิ่งที่ผู้ป่วยไปสัมผัส ยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์ นี่เป็นเครื่องของครูที่ถูกผงเป็นคนแรกในการทดลอง ถึงแม้ว่าคุณพยายามจะล้างมือให้บ่อยๆมากขนาดไหน แต่ถ้าคุณดึงโทรศัพท์ออกมาดูบ่อยๆ เชื้อก็กลับมาอยู่ที่มือของคุณอยู่ดี ลองคิดดูสิครับว่าครั้งสุดท้ายที่คุณทำความสะอาดมือถือของคุณคือเมื่อไหร่ เพื่อนของผมโจแอนจาก Wall Street Journal ได้แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถทำความสะอาดโทรศัพท์ของคุณได้ด้วยผ้าเปียกฆ่าเชื้อทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปี โดยไม่มีผลต่อสารเคลือบโทรศัพท์ และหวังว่านี่คงเป็นสิ่งเตือนใจของคุณว่ามันสำคัญแค่ไหนที่คุณต้องล้างมือหลังหลังจากที่ไปที่แบบนี้ หรือแบบนี้ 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 อุปกรณ์เหล่านั้นต้องทำทำความสะอาด เพราะว่าถึงแม้เชื้อจะถูกแพร่ทางอากาศ แต่สารคัดหลั่งเหล่านั้นไม่ได้อยู่บนอากาศนานนัก มันตกลงมาอยู่ที่พื้นผิวของสิ่งต่างๆ รอให้มีการสัมผัสโดยมือของพวกเรา ซึ่งก็นำมาสู่จุดสำคัญจุดที่สองในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสนั่นก็คือ อย่าสัมผัสหน้าของตนเอง ตา จมูก ปาก เป็นเหมือนจุดอ่อนหนึ่งของคุณในสายตาของไวรัส เพราะเป็นทางที่ไวรัสจะเข้ามาในร่างกาย และทำให้คุณติดเชื้อ แต่อย่างที่คุณเห็นไม่สัมผัสหน้ามันพูดง่ายทำยาก ก่อนที่คุณจะพูดว่านั่นมันเด็กนี่นานาลองดูหน้าของคุณครูคนนี้สิครับ เมื่อสิ้นวันนั้น เธอบอกว่าเธอพยายามอย่างมากแล้วที่จะไม่สัมผัสหน้าของตนเอง ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก ผมจึงเอาผงมาใส่ที่มือของผมเป็นเวลาหลายชั่วโมง และผมก็พยายามที่จะไม่สัมผัสหน้าของตัวเองเช่นเดียวกัน ผมคาดหวังว่าตอนเสร็จแล้วผมจะมีหน้าที่สะอาดและไม่มีร่องรอย และนี่คือสิ่งที่ผมเห็น อะไรกันเนี่ย
What
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ารอยพวกนี้มันมาตอนไหน จนเมื่อผมกลับมาดูวิดีโอ อ่ะ นั่นไง โดยเฉลี่ยพวกเราจับหน้าชั่วโมงละ สิบหก ครั้ง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการล้างมือถึงสำคัญมาก ไม่มีทางที่ไวรัสจะเข้าร่างกายทางมือ มันเหมือนกับการยิงไปที่เกราะกำบังอันแข็งแกร่งของดวงดาว ปัญหาก็คือเราใช้มือของเราช่วยไวรัสโดยการนำเข้ามาสู่จุดที่เป็นจุดอ่อนของพวกเรา
Constantly giving it a ride to our figurative Death Star exhaust ports.
เพราะเหตุนี้ผมจึงทำการทดลองอีกอันหนึ่งให้กับเด็กบางคนหลังพักอาหารกลางวัน
Because of this, I ran another experiment with some of the kids after lunch.
ผมทาโลชั่นเรือง แสงไว้ที่มือของเด็กบางคน แล้ว ผมก็บอกเด็กว่าผมใช้โลชั่นผิด
First, I had them put some lotion on their hands that also glows under a black light.
ขวด ให้พวกเขาไปล้างมือเร็ว
But then I told them I made a mistake and used the wrong lotion.
ๆ ล้างให้สะอาดด้วยนะ
You guys just wash, go wash your hands real quick.
ไม่รู้ละล้างให้ดีกันละ กัน
And do a good washing, right? Okay. I
ฉันหลอกพวกเธออีกแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วฉันต้องการทดสอบว่าพวกเธอสามารถล้างมือได้ดีขนาดไหน ลองทายดูซิว่าฉันจะทำอะไรในตอนนี้ เอามือของพวกเธอมา
But before I show you how effective they actually were at washing their hands, here's what you should quickly know about viruses.
ก่อนที่ผมจะแสดงให้เห็น ว่าเด็กพวกนี้ล้างมือได้ ดีขนาดไหนคุณควร จะรู้อะไรสักนิดเกี่ยวกับไวรัส
They're super tiny, but also the most abundant biological activity on the planet.
พวกมัน ขนาดเล็กมากๆ แต่ก็มี จำนวนมากมาย บนโลกนี้
In fact, there's over ten million viruses in any single drop of seawater.
ในหยดหนึ่งของน้ำทะเลอาจมี ไวรัสมากกว่าสิบล้านตัว
And a lot of types of viruses are beneficial to the planet's ecosystem, and only an insanely tiny percentage affect humans at all.
ไวรัสหลายชนิดทำประโยชน์ให้กับ ระบบนิเวศ มี แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็น อันตรายต่อมนุษย์ มันเป็นสัตว์ที่ เรียบง่าย มีแค่เปลือก
And they're really simple.
ของมันกับดี เอ็น เอ ที่อยู่ข้างใน
Viruses are basically a shell with some D N A inside, and they just want to split and duplicate.
มันแพร่พันธุ์โดยการแบ่งออกเป็น สองไปเรื่อยๆ แต่เนื่องจากมันไม่มีอะไร มาก มันจึงจำเป็น
That's their only goal.
ต้องอยู่
But they're so simple that they need a host to do that.
ในสิ่งมีชีวิต อื่นมันต้องเข้าไป อยู่ในเซลล์ของสัตว์อื่น
So they reproduce by infecting their host cells and then trick them to become
และใช้ เป็นโรงงานใน การทำซ้ำตัว ของมันเองออกมา ตลอดเวลา เมื่อคุณมีอาการไอ
more exact copies of the virus.
จามน้ำมูกไหล
When you get sick and then cough or sneeze or wipe your nose and then touch a surface, you're putting copies of this virus out to find other hosts and just repeat the process.
และ เมื่อคุณเช็ดจมูกไป สัมผัสพื้นผิวต่างๆ คุณ ก็ได้ วางไวรัสที่ ถูกก๊อปปี้ มา เพื่อไปติดกับคนอื่น ต่อไป แล้วขั้นตอน
And so here's what the kids' hands look like after washing their hands.
นี้ก็เกิดขึ้นไป เรื่อยๆนี่คือมือของเด็กหลังจากที่ล้างแล้ว ดูนี่สิ ดูที่เล็บนี้ด้วย โอ้ เธอนี่แย่จริงๆ ดูที่ข้อมือของเธอสิ ดูสิ
Oh, look at your wrist! Look at your wrist!
พวกเรามีนิสัยต่างกันในการล้างมือ และผมก็ลองล้างมือโดยวิธีที่ผมใช้ประจำอย่างเร็วๆของผม ดูคล้ายๆกับไม่มีอะไร แต่เมื่อเปรียบเทียบกับการล้างมืออย่างระวังเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที
twenty seconds, which is why it helps to do things like
ดัง นั้น มันอาจจะช่วยได้ถ้าคุณร้องเพลง Happy Birthday สองรอบเวลาล้างมือ หรือคุณอาจจะทำอย่างที่ผมทำโดยการเลียนแบบแบรนดอนฟลาวเวอร์ส
Jealousy, turning saints in eager eyes. 'Cause I'm Mister Brightside.
แล้วก็มาถึงตัวอย่างสุดท้ายจะแสดงให้เห็นว่าการจับมือกันมันแย่แค่ไหน ผมเอาผงเรืองแสงทามือของเด็กคนที่หนึ่งแล้วให้เขาจับมือกันต่อออกไป เด็กคนที่ห้ายังมีผงเรืองแสงบนมืออยู่มาก ผมจึงให้เขายืนเป็นคนแรกและให้เด็กสี่คนต่อแถว เราสามารถเห็นร่องรอยจากนักเรียนคนแรกไปจนถึงคนที่จับมือคนที่แปด ถ้าคุณมาเจอตัวจริงของผม กรุณาอย่าโกรธ ถ้าคุณจะจับมือผมแล้วผมขอให้เอากำปั้นมาชนกันแทน แล้วผมจะถ่ายรูปเซลฟี่ให้ สิ่งเหล่านี้เกี่ยวอะไรกับโควิด สิบเก้า สรุปว่าพวกเราจะต้องจริงจังแต่ไม่ตระหนกในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเวลาข้างหน้า เป้าหมายของเราก็คือทำให้คนติดเชื้อน้อยลง ทำให้กราฟต่ำลง เพื่อให้ระบบสาธารณสุขสามารถรับมือได้และการไม่เข้าสังคมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่จะทำได้ หวังว่าการดูวิดีโอเรื่องนี้คงทำให้คุณกระจ่างขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณสงสัยเรื่องวิทยาศาสตร์และคิดว่าพวกเราระวังเกินเหตุ ผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแบบที่มันเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าไวรัสนี้มันจะแย่ แต่มันก็อาจจะแย่ไปกว่านี้ก็ได้ ถ้าไม่เป็นแบบนี้ นี่เป็นโอกาสให้สังคมโลกของเรา มีเวลาเตรียมระบบและวิธีในการจัดการในสิ่งที่อาจจะเลวร้ายกว่านี้ในอนาคต บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนธรรมเนียมจากการจับมือกันเป็นการชนกำปั้นกันแทน คุณทราบหรือไม่ว่าไข้หวัดธรรมดาทำคนตายปีละ สองแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน คน เพราะว่าผู้คนไม่ระวังเรื่องความสะอาด สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนรู้ถึงวิธีการป้องกันเวลาที่พวกเขาป่วย ซึ่งจะทำให้ช่วยชีวิตคนเป็นจำนวนมากในปีต่อๆไป เมื่อโควิดไปแล้ว ผมเข้าใจว่าบางคนอาจจะถูกกระทบมากกว่าคนอื่น แต่ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่ามนุษย์จะไม่ยอมจำนนต่อสิ่งที่เกิดขึ้น บางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจนำพาความเลวร้ายของพวกเราออกมา แต่ก็อาจนำสิ่งดีๆของพวกเราออกมาด้วย เหมือนกับแฟลตของชาวอิตาลีนี้ ถึงแม้ว่าเขาต้องแยกตัวออกจากสังคม แต่เขาก็ยังแสดงคอนเสิร์ตบนระเบียงได้ การที่เรารู้สึกอย่างไรขึ้นอยู่กับการเราต้องการเน้นจะมองตรงไหน สำหรับผมนี่เป็นสิ่งที่เราต้องขอบคุณต่อระบบสาธารณสุขที่เรามี หรือการที่เรายังมีอาหารกลางวันฟรีให้แก่นักเรียน หรือการที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อค้นพบวัคซีนรักษาเจ้าไวรัสนี้ ตอนนี้เราอาจลำบากหน่อย แต่เศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้ในที่สุด และอาจจะเป็นการดีที่โลกเราต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ ใช่ครับ เราควรจะจริงจัง แต่แน่นอนว่าเราต้องไม่ตื่นตระหนกเกินเหตุ เราจัดการมันได้แน่
While I just so happened to be filming at their school, the principal came over the P A to make an announcement.
Because of this virus, we are going to be closing school for three weeks.
That kid at the end is just an opportunist. In fact, a common thread you'll see with successful people is they treat their trials and challenges as opportunities for growth. And while these are difficult times, now that our schedules have been totally cleared, we have potentially a once-in-a-lifetime opportunity to invest in ourselves. And there's no better way to do this than by joining the online learning community at Skillshare, who also happen to be supporting this video. If you don't know, Skillshare offers easy-to-follow premium classes with no ads, taught by the experts. And they range from learning C A D, like I use for my builds, to Baking one oh one, to graphic design, to learning to paint with watercolor. They have a simple, user-friendly class for pretty much anything you've ever wanted to learn. I'm currently taking a class on interior design from Emily Henderson for a cool shop I'm building. And you should feel confident joining up for Skillshare yourself, because people who have used my link to sign up from previous videos have already watched over eight thousand hours of class. Plus, the first five hundred people to use the link in the video description get a free two-month trial. And given the current situation, Skillshare will donate a portion of the proceeds from every new trial to the nonprofit No Kid Hungry. And this is especially critical right now for kids from food insecure homes who won't be getting school lunches. So basically everybody wins here. Once again, use the link in the video description to get your two months free from Skillshare, and then go have fun learning and making yourself a better human in the process. Thanks for watching.